ถึงแม้ว่าปีปีหนึ่งนะคะ เราจะมีโอกาสสัมผัสความหนาวเย็นได้ไม่กี่วัน และพอถึงวันที่จะเริ่มมีลมหนาวโชยมา เราก็จะตื่นเต้นคิดถึงแต่สถานที่ที่อยากจะไปเที่ยว จนอาจลืมไปว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป และอุณหภูมิที่เย็นลงนั้นนะคะ จะส่งผลต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ และผู้ที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงได้ หากไม่ได้เตรียมตัวดูแลสุขภาพให้แข็งแรงไว้ก่อน คลิปนี้ค่ะ สูงวัยใจแซ่บจึงได้รวบรวมวิธีการดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยของผู้สูงอายุมาบอกเล่าให้ได้ฟังกัน ก่อนไปติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับสูงวัยใจแซ่บทั้งในช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะอยากจะพูดคุยเสนอแนะ ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่ออากาศเริ่มเย็นลงนะคะ สุขภาพของผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่ต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะอากาศที่หนาวเย็นอาจจะทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทัน แถมยังเอื้อต่อการอยู่รอดและการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสได้เป็นอย่างดี ทำให้ผู้สูงอายุเสี่ยงที่จะเจ็บป่วยได้ง่าย มาดูกันนะคะว่าโรคที่พบบ่อยในช่วงฤดูหนาวที่ควรต้องระวังมีอะไรบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่โรคแรกนะคะ โรคติดต่อทางการหายใจ เช่น ไข้หวัด ทั้งไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่ รวมถึงโรคโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ ซึ่งกลุ่มโรคเหล่านี้นะคะ สามารถป้องกันได้ด้วยการสวมหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในกลุ่มคนจำนวนมาก หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น รักษาสุขภาพให้แข็งแรง และที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษนะคะ ก็คือให้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี รวมทั้งต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ สอง ภาวะอุณหภูมิในร่างกายลดลงมากผิดปกติ ผู้สูงอายุที่อยู่ในชนบทห่างไกลที่มีอากาศหนาวจัดต้องระวังภาวะนี้ เนื่องจากประสาทรับรู้อากาศที่หนาวเย็นที่ผิวหนังมีความไวลดลง ทำให้ร่างกายไม่สามารถตอบสนองด้วยการหนาวสั่นนะคะ ดังนั้นผู้สูงวัยจึงไม่รู้ตัวว่าอากาศเย็นลง และตัวเองกำลังหนาวสั่นอยู่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ระบบประสาทอัตโนมัติก็เสื่อมสภาพลง จึงส่งผลให้อุณหภูมิในร่างกายลดลงมากผิดปกติ ซึ่งอาจจะทำให้ช็อก หมดสติ ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ ดังนั้นผู้สูงอายุจึงควรดูแลร่างกายให้อบอุ่น ใส่เสื้อผ้าที่หนาๆให้เพียงพอ โดยเฉพาะในเวลากลางคืนนะคะ รวมทั้งการเลือกกินอาหารที่จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย เช่น หอมหัวใหญ่ ปลาทะเลน้ำลึก หรือว่าอะโวคาโดค่ะ นอกจากนั้นนะคะ จะต้องออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ สาม นะคะ โรคที่เกี่ยวกับกระดูกและข้อ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักมีปัญหาปวดข้อเรื้อรังเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ เมื่อต้องเจออากาศที่หนาวเย็นก็จะกระตุ้นให้ปวดมากขึ้น ดังนั้นนะคะ วิธีการป้องกันเบื้องต้นก็คือ รักษาร่างกายให้อบอุ่น สวมเสื้อผ้าที่หนาป้องกันอากาศหนาว พยายามค่ะ หลีกเลี่ยงการยกของหนัก หรือว่าการนั่งพับเพียบ เพราะจะไปกระตุ้นให้ปวดข้อและกระดูกได้ แนะนำว่าให้หมั่นออกกำลังกายเบาๆ เพื่อทำให้ข้อแข็งแรงและข้อไม่ติด หากมีอาการปวดเกิดขึ้นให้ประคบด้วยน้ำอุ่น แต่หากว่าปวดมากก็ให้ไปหาหมอทันทีค่ะ สี่ โรคในระบบไหลเวียนเลือด เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคหลอดเลือดสมอง ยิ่งในช่วงอากาศหนาวเย็นค่ะ ผู้สูงอายุมักจะออกกำลังกายน้อยลง หรือว่ากินอาหารที่มีไขมันสูง ไม่ว่าจะเป็นของทอด หรือว่าแกงกะทิ จนส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานหนักขึ้นผู้สูงอายุจึงควรดูแลร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ ระมัดระวังเรื่องอาหารที่มีไขมันสูงๆค่ะ ห้า โรคอุจจาระร่วง ไม่น่าเชื่อนะคะว่าโรคนี้จะพบได้มากในฤดูหนาวใช่ไหมคะ โรคนี้สามารถติดต่อได้จากการดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารที่มีเชื้อปนเปื้อนเข้าไป หรือติดต่อกันผ่านทางน้ำลาย น้ำมูกก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ควรกินอาหารร้อนๆ ปรุงสุกใหม่ และกินให้หลากหลาย ครบห้าหมู่ ดื่มน้ำอุ่นวันละ หกถึงแปด แก้วค่ะ หก อาการคันจากผิวหนังแห้ง ถือเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะคะ เนื่องจากผู้สูงอายุมีไขมันใต้ผิวหนังน้อย อีกทั้งต่อมไขมันยังทำงานได้น้อยลง จึงมีโอกาสที่ผิวหนังจะสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายค่ะ โดยเฉพาะในฤดูหนาวที่มีอากาศแห้ง และมีความชื้นน้อยนะคะ ยิ่งอากาศหนาวผู้สูงอายุก็ยิ่งอาบน้ำอุ่น ยิ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพผิวหนังมากขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้สูงอายุไม่ควรอาบน้ำนานๆ หลังจากอาบน้ำเสร็จควรจะทาโลชั่นหรือว่าน้ำมันทาผิว เพื่อช่วยรักษาความชุ่มชื้นของผิวหนัง และถ้าหากริมฝีปากแตกหรือว่าแห้งนะคะ ไม่ควรจะเลียริมฝีปาก แนะนำให้ทาลิปมันบ่อยๆค่ะ และทั้งหกโรคนี้นะคะ เป็นโรคที่พบได้บ่อยในฤดูหนาวค่ะ ซึ่งถือว่าสร้างความทุกข์ทรมานให้กับผู้สูงอายุได้ไม่น้อย โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว จะต้องหมั่นดูแลสุขภาพตนเองให้ดีตลอดเวลาเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะคะ ส่วนผู้สูงอายุที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ควรจะต้องระวังไว้เช่นกันค่ะ เพราะเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าโรคภัยต่างๆจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่อีกทั้งยังไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงเป็นโรคเหล่านี้ก่อนแล้วค่อยมารักษาทีหลัง ฝากพี่ๆเพื่อนๆชาวสูงวัยใจแซ่บดูแลรักษาสุขภาพอยู่เสมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ